สวัสดีค่ะ พี่ผึ้ง ฟีโอน่า ผู้บริหารศูนย์อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้พี่ผึ้งจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเวชสำอางฟีโอน่าอีกหนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งพี่ผึ้งก็เคยทำคลิป อัดคลิปให้แล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาบอกและจะมาตอบคำถามให้กับน้องๆที่สงสัยแล้วก็ทักถามกันเข้ามาว่าผลิตภัณฑ์ของเวชสำอางฟีโอน่ามีตัวไหนบ้างที่ถนอมเส้นผม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวของ Phyto Extra Care นั่นเอง ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการหลุดร่วง ช่วยลดอาการคัน ช่วยลดอาการ แพ้ ช่วยลดอาการอักเสบ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นรังแคก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่ทักถามกันเข้ามาก็คือคนที่ทำงานเคมี งานเคมีก็คืองานยืดแล้วก็งานสีนั่นเอง ว่ามีปฏิกิริยากับเกี่ยวกับสีผมไหม เกี่ยวกับงานยืดไหม ตัวนี้ไม่มีปฏิกิริยากับสีผมนะคะ เพราะตัวนี้ไม่มีสารก่อฟอง สีผมคุณ จะ ไม่มีปฏิกิริยาเกี่ยวกับทำให้สีซีดลง คนที่ทำงานยืด จะไม่ชี้ฟูนะคะ คือคุณยืดมายังไงสระมาตัวนี้ยังช่วยถนอมเส้นผมทำให้เส้นผมของคุณมีความเรียงตัวขึ้น แล้วก็มีความเงาขึ้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้เส้นผมของคุณลดการหลุดร่วง แล้วก็ช่วยถนอมหนังศีรษะ แล้วก็ช่วยถนอมรากผมนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ตัวของ Phyto Extra Care สำหรับคนที่ อากาศร้อนแล้วคนที่ชอบอาการแพ้ บางคนจะแพ้แล้วก็จะมีตุ่มขึ้นเนาะ แซะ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 จะเป็นขึ้นแค่ตรงช่วงบริเวณนี้ สามารถใช้ Phyto Extra Care ตัวนี้อาบน้ำได้นะคะ ล้างหน้าได้ เพราะพี่ผึ้งก็ใช้ตัวนี้ ตัวเดียวนะคะ ทั้งสระผม ทั้งล้างหน้า ทั้งอาบน้ำนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีสารก่อฟองนะคะ จะช่วยถนอมหนังศีรษะหรือแม้แต่ถนอม ผิวของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื้น คนไหนที่มีผมบางเนาะ ก็คนคือผมร่วงแล้วก็คือผมบาง พี่ผึ้งจะแนะนำให้ใช้ตัว T89 ตัวนี้นะคะ ให้คู่กัน ใช้ตัวนี้สระ พอหลังจากสระผมเนาะคะ อาบน้ำสระผมมาแล้ว เป่าผมหรือเช็ดผมซับผมให้หมาดๆ ใช้ตัวนี้ฉีดตรงจุดที่ผมบาง เนาะ ตรงไหนที่เราผมร่วงแล้วเรามีผมบาง แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่ปลูกผมนั่นเอง ตัวนี้คือ T89 ตัวนี้เป็นตัวปลูกผมนะคะ ของเวชสำอางฟีโอน่า ซึ่งลูกค้าของพี่ผึ้งใช้แล้วก็ผลตอบรับกลับมาผมงอกขึ้นนะคะ ผมหนาขึ้น มีผมงอกขึ้นเยอะ ผมสวยขึ้นเยอะนะคะ ตัวนี้ใช้คู่กันนะคะ ต้องใช้คู่กันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทักถามกันเข้ามาสงสัยหรืออยากสอบถามผลิตภัณฑ์ของเวชสำอางฟีโอน่าตัวไหน ทักแชทสอบถามเข้ามาได้นะคะว่าตัวนี้ทำยังไงหรือตัวนี้เป็นยังไงพี่ผึ้งจะตอบคำถามให้กับทุกๆคนนะคะเวลาที่เรามีเวลาหรือบางทีพี่ผึ้งก็อาจจะตอบเป็นการส่วนตัวนะคะอย่างเหมือนเช่นวันนี้น้องถามเข้ามาพี่ผึ้ง ช่วงนี้ปิดร้านพี่ผึ้งมีเวลาพี่ผึ้งก็มาทำคลิปตอบให้นะคะว่า2ตัวนี้ใช้ดีค่ะสำหรับคนที่ทำเคมีนะคะก็สามารถใช้ได้ตอบได้เลยนะคะตัวนี้ใช้ดีอย่างผมของพี่ผึ้งพี่ผึ้งก็จะทำสีประจำ เห็นไหม จะทำสีประจำซึ่งความเงาของเส้นผมหรือการเรียงเส้นของเส้นผมซึ่งจะดีขึ้นจะมีความเส้นผมจะมีความเรียงตัวขึ้นเส้นผมจะดูสวยขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ทักถามกันเข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามพี่ผึ้งขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายนะคะคลิปหลังเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย